คอยดูนะ เดี๋ยวคอยดูมันจะต่อไหมครับ นั่นนะเรียนจะมันจะถอนครับ เนี่ยเหมือนมันหนุนเหยื่อขึ้นครับ หายเลยหมดเลยครับไม่ตอก นั่นนั่นยังอยู่อยู่เลยครับนั่นนั่นนั่น โอ้โหผมว่าแล้วมันหนุนเหยื่อจริงครับถอนครับ สวัสดีครับ ผม น้าเก่งครับ จากช่องเก่ง เค เอส Fishing ครับ ก็เข้ามาดู อันดับแรกก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับก็เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการตกปลาครับ อ๋อผมก็มาแนะนำเท่าที่ผมรู้แหละครับ บางคนก็อาจจะเก่งกว่าผมก็ จะมาว่ากันนะครับว่าผมทำผิดทำถูก ผมก็มาแนะนำสำหรับ มือใหม่ที่แบบอยากตกปลาอยากตกชิงหลิวนะครับ ผมวันนี้ก็มี น้องคนหนึ่งครับคอมเมนต์มาบอกว่าให้ผมตั้งทุ่นบาลานให้ดูแบบ ละเอียดละเอียดเริ่มแต่ใส่ stopper เลยครับ ผมก็เลยจะมา ตั้งทุ่นให้ดูครับว่าเป็นแบบไหนครับ ก็นับแรกก็สายครับ ก็ใส่ stopper กันเลยครับ เห็นไหมครับ stopper เป็นแบบนี้ เนี่ย stopper ผม ใส่ stopper ตัวแรกไปเลยครับ หนึ่งตัวครับ แล้วก็ใส่ตัวที่สองนี่ครับ ด้านบนนะครับสองตัวที่สองครับ มันจะได้อย่างเงี้ย ใส่สองตัวแล้วใช่ไหมครับก็จะมีที่แล้วก็มีที่เสียบทุ่น นะครับเนาะ ก็เอาใส่เลยครับ นี่ครับตัวเสียบทุ่นผมเป็นแบบนี้ มันแล้วแต่ใครจะถนัดครับ เนี่ยที่เสียบทุ่น แล้วก็ใส่ stopper อีกสองตัวครับ ผมก็เคยทำไว้นานแล้วแหละครับเป็นปีไปแล้วครับ นี่ครับแล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งครับ กัน เวลาเราวัดมัน stopper ตัวที่ว่าอยู่ก็ทุ่นด้านล่างมันหลุดครับ นะครับ มันก็จะมีสี่ตัว แบบนี้เลยครับ พอสี่ตัวแล้วใช่ไหมครับ มาชุดตะกั่วก็จะเป็น ลูกหมุนแกนยาวครับ ลูกหมุนแกนยาวก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ผมจะใส่ลูกหมุนแกนยาวพอใส่ลูกหมุนแกนยาวเสร็จแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เราก็มันจะมาใส่ตะกั่วฟิวครับ ตะกั่วฟิวก็ประมาณนี้ครับ ของผมใช้อยู่ เบอร์สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับนะสามเบอร์ แต่ถ้าใช้ตะกั่วครับพยายามใช้เบอร์เดียวกันครับ นี่ครับ เรื่องของพันอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ พันเราก็ตัดออกครับ เรากะเอาว่าทุ่นเรากินตะกั่วขนาดไหนครับ ตอนแรกก็ให้มันจมไปก่อนครับ นี่ครับ โอเคตอนนี้เราก็มาใส่เบ็ดครับ นะครับ ตกบาลานนะครับเราจะต้องตอนตั้งทุ่นนะครับเราจะต้องใส่เบ็ดไปเลยครับ นี่ผมใส่เบ็ดเรียบร้อยเบ็ดก็ประมาณยี่สิบห้าเซนครับ ทุ่นผมก็ใช้เป็นทุ่น ทำเองครับเป็นทุ่นโฟมนาโนครับ ทำทรงนี่ครับ โอเคตอนนี้เวลาตั้งตกบาลานนะครับผมจะตกให้มันอยู่แค่นี้ครับ แค่ห้าขอสีหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่ถึงขอสีแดงนี่ครับ ตอนแรกตอนตั้งทุ่นที่แรกตั้งให้มันลอยในน้ำนี่ระดับน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ ยาวยาวประมาณระดับน้ำอยู่เนี่ยห้าขอสีครับ เดี๋ยวไปดูกัน เวลาตัดก็ค่อยๆตัดตะกั่วนะครับพอโยนไปมันจมนะครับเนาะพอมันจม จมเราก็ค่อยๆตัดตะกั่วออกนะครับ ค่อยๆตัดตะกั่วทีละนิดทีละนิดตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมไปดูเลยครับว่าเวลาอยู่ในน้ำมันเป็นแบบไหนครับ เวลาตั้งได้ห้าขอสีแล้วครับ ดูนะครับคือตอนนี้ผมตัดตะกั่วแต่งเรียบร้อยแล้วครับ มันจะลอยอยู่ที่ ห้าขอสีครับทั้งเบ็ดทั้งอะไรลอยหมดกันเลยครับเห็นไหมครับ อยู่ที่ขอสีแดงครับ ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับ แต่ถามว่าจะเอาเป๊ะๆตัดให้มันเห็นสีดำตรงนี้ก็ได้ครับแต่ผมไม่เอาละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับตกปลา ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ครับ เราไปตกเพื่อความสนุกสนานครับ นี่เวลาหาหนาดินนะครับ ก็เวลาหาหนาดินนะครับเนาะ คนอื่นเขาอาจจะเอายางลบหรือดินน้ำมันใส่ไปก็ เบ็ดครับ แต่ผมเนี่ยผมจะเอาเหยื่อ ใส่กับเบ็ดแล้วผมก็โยนไปเลยครับ ถือว่าเราอ่อยไปในตัวครับ โยนให้มัน มันจะตั้งอยู่อย่างนี้ครับ ตั้งอยู่ เราทุ่นเราอะ ถ้ามันยังไม่ถึงหนาดินยังไม่แตะหนาดินนะครับมันจะจมครับ เราตั้งให้มันอยู่ที่หนึ่งคอสีครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ตั้งให้มันหนึ่งคอสีเป็นไงครับ เห็นไหมครับตอนนี้คือมันจมใช่ไหมครับ เนี่ยมันขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือมันอยู่หนึ่งคอสีครับถ้ามันถึงหนาดินมันอยู่อย่างนี้แหละครับ โอ้ปลาเล่นแล้วครับ เราตั้งมันหน้าแบบนี้แหละครับ นานๆก็แล้วครับมันจะตอกนะครับได้เดี๋ยวมันจะมีจังหวะตอกครับ ถ้ามันตอกก็วัดได้เลยครับ มันมีปลาเขามาเล่นทุ่นเมื่อกี้ ถ้าเหยื่อมดมันก็จะอยู่ที่ ห้าคอสีที่เราตั้งอะไรครับ แม่ไม่เอาต่อครับหายเลย การตกบาลานนะครับมัน จะต้องรอจังหวะที่มันตอกลงจึกครับ ถ้าตอกลงจึกนั่นคือวัดได้เลยครับ หายเลยครับ คอยดูนะครับว่า จากที่มันหลิ่นเมื่อกี้เนี่ย ผมจะปล่อยให้เหยื่อมันหมดเลยคอยดูมันจะเข้ามากินอีกนั่นนานๆก็แล้วครับนั่นนะ เราจะมีจังหวะตอกครับ มันจะตอกลงจึ๊กนั่นนั่นนั่นเขาคอยดูนะครับแล้วผมจะวัดจังหวะไหน ปึ๊กปึ๊กตอกปึ๊ก เสร็จแล้วครับโอ้โห เห็นไหมครับเหลือนิดเดียว ทุ่น จะเห็นอยู่นิดหนึ่งครับในกล้อง ขนาดปลาเรียนแล้วโอ้ เห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะมีต่อคอยดูนะครับเด้อ เมื่อกี้มันกด บางทีมันก็จมเลยนะครับ บางทีปลาชนสายนี่ทุ่นก็จมนะครับ นะเดี๋ยวเริ่มละลายลอยขึ้นมานิดหนึ่งนะ นะครับ เห็นไหมครับ พอเหยื่อมันเริ่มละลายมันก็จะเริ่ม ลอยขึ้นมาทีละนิดทีละนิดครับ เนี่ยคือเป็น ข้อดีของการตกบาลานครับ เพราะว่าการตกบาลานนะครับเหยื่อมดมันจะรู้ครับ แล้วอาการมันก็ไวครับ หายเลยครับ กินแค่นั่นน่ะตอกแล้วครับเบาๆนั่นน่ะยุบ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  โดนแล้วครับ เนี่ยปลามันกินเบาครับมันจะโดนเลย เห็นไหมครับปลามันหลิ่นแต่ช่วงแรกนะนั่นนะ เดินเดินเดินนะครับ มันหลิ่นแค่ช่วงเหยื่อลงนะครับแล้วมันก็ไม่ตามต่อมันหายไปเลยครับ นิสัยปลานิลนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งกินยากครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งกินเบาครับบางทีจอกจึกเดียวเบาๆครับ นะครับเดี๋ยวมันลอยขึ้นมาเลย เหยื่อมันจะเริ่มละลายขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่เราตั้งไว้ห้าขอสีนั่นเลยครับ คือห้าขอสีนั่นคือเหยื่อหมดแล้วครับ คลิปนี้อาจจะดูนานหน่อยครับเพราะว่าผมจะให้เห็นเลยว่าเหยื่อมดมันเป็นยังไงครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาห้าขอสีละ หมดละ นะครับพอลงปุ๊บเล่นเลยครับเล่นแต่ไม่กินครับไม่ตามเหยื่อ มันเล่นแค่ ตอนปลาตอนทุ่นลงทีแรกครับ ตอกแล้วครับโดนแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันตอกนิดเดียวจริงๆนะ มันตอกเบามากเลยครับปลาปลาตัวมันใหญ่เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนตัวเล็กครับ แต่เป็นตัวเล็กนี่ จึกจึกตอกลงหนึ่งคอสีเลยครับ ตัวใหญ่อย่างมากก็ครึ่งคอสีครับนานๆจะมีคอสีหนึ่ง คอยดูนะ เดี๋ยวคอยดูมันจะต่อไหมครับ นั่นนะเรียนนะจะมันจะถอนครับ นะเหมือนมันหนุนเหยื่อขึ้นครับ หายเลยหมดเลยครับไม่ตอก นั่นนั่นยังอยู่อยู่เลยครับนั่นนั่นนั่น โอ้โหผมว่าแล้วมันหนุนเหยื่อจริงครับถอนครับ อืม นี่ครับลักษณะที่ว่า ทุ่นมันโผล่ขึ้นบืบเลยเนี่ย เหตุผลคือเหยื่อมัน แตกตัวดีแต่มันแข็งไปครับ พอมันละลายละลายแล้วมันมันมันไม่เกาะเบ็ดครับ แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ ถ้าไม่งั้นเราก็บีบให้มันแน่นกว่าเดิมก็ได้ครับ บางที เวลาเราผสมเหยื่อที่แรกมันพอดีนะเราตกผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ เหยื่อมันก็แห้งครับ บางทีผมไปใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงแล้ว คือถ้ามันกระเด้งขึ้นปื๊ดคล้ายๆว่าเหยื่อมันรู้จักเบ็ดเราทุ่นมันยกขึ้นเลยไงครับ มันไม่ยอมติดมันไม่ค่อยละลายทีละนิดทีละนิดครับ อย่างนั้นไม่ดีนะครับ เหยื่อแบบนั้นครับต้องใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงครับ ต้องให้มันค่อยๆละลายโยกขึ้นมาครับ ถึงจะดีครับ อันนั้นมีปลาเล็ดแล้วครับ นั่นนั่นนะ จมซะแล้ว เห็นไหมครับแต่จมแล้ว ตอกปุ๊บโดนแล้วครับ เห็นไหมครับเล่นแล้วครับมานั่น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  นั่นนั่นนั่นครับประดุมจะตอกเลยครับเจ๊ตอกแล้วครับโดนแล้ว นั่นนั่นมาแล้วครับ นั่นนั่นเห็นไหมครับมีปลาเหรียญแล้ว เห็นไหมครับเห็นไหมครับลอยขึ้นมาแล้ว ตอก อือหือ มันดันเหยื่อขึ้นนะที่มันจะตอกครับมันไม่ยอมตอกครับ เดี๋ยวใครดูจังหวะมันตอกนะครับว่า ปึ๊ก โดนแล้วครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะครับการตกบาลานครับ ก็ดูครับมันก็จะมีหลายๆจังหวะที่ผมวัดไม่ติด ก็วัดติดครับ บางทีผมก็อยากวัดจังหวะที่ว่ามันชัวร์ๆนะครับให้ มือใหม่ที่ว่าฮัดตกครับดูดูนะครับ ก็มีตัว ได้มาหลายตัวอยู่ครับ ก็พอได้เผาปลาครับวันนี้ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับถ้ามีอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์มาได้ครับ ครับสวัสดีครับ